สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การคูณจำนวนนับกับทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะครับ โดยใช้วิธีใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนะครับจะเป็นการคูณที่เป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ8คูณ 0.3 นะครับขั้นตอนแรกนักเรียนก็เขียนโจทย์มาก่อนครับ8คูณ 0.3 นะครับเท่ากับ 8 คูณอยู่กับนะครับ ตรงนี้นักเรียนเปลี่ยน 0.3 ให้เป็นเศษส่วนนะครับ 0.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน10นะครับ จากนั้นเราก็นำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษนะครับ ก็จะได้ว่า 8 คูณอยู่กับ 3 นะครับ ส่วนด้วย 10 นะครับ 8 คูณ 3 ได้ 24 นะครับ ส่วนด้วย 10 นะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็นำไปเขียนในรูปทศนิยมได้อีกครั้งนึงครับ มีส่วนเป็น 10 นะครับ เพราะฉะนั้น 24 ส่วน 10 เราก็สามารถเขียนเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้เป็น 2.4 นั่นเองนะครับก็ได้คำตอบแล้วก็ตอบ 2.4 นะครับมาดูตัวอย่างที่ 2 5 คูณอยู่กับ 4.7 นะครับก็ลอกโจทย์มานะครับ ก็จะได้ว่า 5 คูณอยู่กับ 4.7 ก็เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นเศษ 47 ส่วน 10 นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ 5 ไปคูณกับ 47 นะครับ ตัวส่วนก็เป็น 10 เหมือนเดิมนะครับ 5 คูณ 47 ได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ 235 นะครับ ตัวส่วนก็ยังเป็น 10 อยู่นะครับ เศษ 235 ส่วน 10 นะครับ ตัวส่วนเป็น 10 เราก็เขียนกลับให้อยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ 23.5 นั่นเองนะครับก็ได้คำตอบอีกข้อแล้วนะครับเอามาดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะครับ ข้อนี้ 7 คูณ 0.12 นะครับ เป็นการคูณเลขทศนิยม 2 ตำแหน่งบ้างนะครับวิธีทำนะครับ ข้อนี้นะครับก็นำ 7 ไปคูณกับ 0.12 เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับ 0.12 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วตัวส่วนจะเป็น 100 นะครับ ก็จะได้เป็นเศษ 12 ส่วน 100 นะครับ จากนั้นเราก็นำ 7 ไปคูณกับ 12 ได้เลยนะครับ ตัวส่วนก็ยังเป็น 100 อยู่นะครับ ผลคูณนะครับ 7 คูณ 12 12 คูณ 7 เป็น 84 ส่วน 100 นะครับ หลังจากนั้นเราก็เขียนกลับให้อยู่ในรูปของทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เพราะมีตัวส่วนเป็น 100 นะครับ ก็จะได้คำตอบคือ 0.84 นะครับ ก็นำมาตอบได้เลย 0.84 นะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 4 กันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่ 4 6 คูณ 2.152 นะครับทศนิยม 3 ตำแหน่ง วิธีการทำนะครับ ก็จะได้ 6 คูณอยู่กับตรงนี้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะ 2.152 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ต้องเวลาเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วน จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 นะครับ ก็จะได้เศษส่วนคือ 2,152 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ จากนั้นเราก็นำ 6 ไปคูณกับ 2,152 นะครับ ตัวส่วนยังเป็น 1,000 อยู่นะครับ ผลคูณที่ได้ก็คือ 12,912 นะครับ ส่วนด้วย 1,000 นะครับ จากนั้นเราก็เขียนกลับไปในรูปของทศนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้คำตอบคือ 12.912 นะครับ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ เพราะตัวส่วนเป็น 1,000 นะครับ ก็นำมาเขียนตอบได้เลย 12.912 นะครับ จากตัวอย่าง 4 ข้อนะครับ การคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนะครับ ถ้าเราสังเกตก็คือ ให้นักเรียนเปลี่ยนจากทศนิยมเนี่ยให้เป็นเศษส่วนซะก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาคูณกันนะครับ เมื่อคูณเสร็จนะครับ เราก็เปลี่ยนกลับให้อยู่ในรูปของทศนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบของการคูณนะครับ ภาระงานวันนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 85 นะครับทำเสร็จแล้วก็ส่งครูนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะทำกันถูกทุกข้อนะครับ วันนี้ครูก็จบการสอนเพียงแค่นี้นะครับพบกันในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ